เอาละครับผมขอกราบสวัสดีแบบฟรีสไตล์กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ FIZOCKER นะครับผมเล่นเกม Minecraft นะครับในเวอร์ชัน 1.9 นะครับผม ในโหมด Survival นะครับผม <laughs> ต้องขออภัยนะครับกับอะไรวะกับ Minecraft Hardcore นะครับซึ่งก็ part เดียวนะครับเพราะว่า จะทำบ้านนะครับที่ผมบอกไว้ว่าอาจจะทำนอกคลิปนะแล้วผมก็ทำนอกคลิปแล้วเอาไปเอามาตายครับโอเคบ๊ายบายคุณจุ๊บจุ๊บนะครับผม งั้นเราก็จะมาต่อกันที่ Survival นะครับที่ผมเคยพูดไปว่าอาจจะ cast Stardew Valley นี่ ผมอาจจะขี้เกียจ cast แล้วไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ครับก็เป็นเด็กปัญญาอ่อนคนหนึ่งนะครับโอเคอะ คือว่าตอนนี้เราโชคดีนะที่มีไก่ อยู่ในภูมิลำเนาใช่ไหมเจ้าไก่น้อยทำไมมันกระตุกงี้วะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมวันนี้มันกระตุกจังอะ ปกติมันลื่นไหลอุ๊ยเดี๋ยว หมูช่องเขา โอ้โหเขาช่องรสแท้กาแฟไทย <laughs> รสแท้กาแฟไทยครับเขาช่องชัดๆเลยเนี่ย หมูเขาช่อง เดี๋ยวเราต้อง เขาช่องช่องเขา ทำไมกูไม่ตัดไม้สักทีวะ <laughs> ข้ามอะไรอยู่ได้แม่ ขอลดเสียงเกมสักนิดนะโอเคผมลดสักนิดก็นิดเดียวจริงๆนะผมไม่ได้ลดอะไรมากมายนะ เราจะอยู่แถวๆนี้แหละเพราะว่าอาหารอุดมสมบูรณ์มากมีทั้งหมูเขาช่องนะครับรสแท้กาแฟไทยแม่ มีไก่ด้วยครับ เราดูจากลักษณะเราดูครับเหล็กเหล็กเหล็กโอ้ my god เหล็กเหล็กทั้งนั้นเลย ดูสิครับอะไรวงหันไปทางไหนมันก็มีแต่เหล็กเหล็ก แม่ ถือเป็นเรื่องดีนะผม เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมเดาวะเนี่ยผมไม่รู้อะ โอเค กูจะคราฟเชสทำไมวะ <laughs> โอ้โหเบอร์เอาใหม่ครับมา สิ่งที่ผมจะคราฟอันดับแรกก็คืออีเตอร์ครับผม แล้วอีเตอร์ตัดไม้ทำไม เพราะว่าผมจะเอาไปขุดหินนะครับจะได้ step เดิมนะ step เดิม เวลาตัดไม้ก็จะได้เอาขวานหินตัดไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับ เสร็จจนได้ โอเคครับ แล้วก็ทำขอนไม้นะครับ แล้วก็ อีเตอร์หินเลยนะครับ จะได้ไปขุดเหล็กเลย เพื่อความรวดเร็วของชีวิต ทำเอา achievement ด้วยเนี่ย achievement ถึงไหนแล้ว เดี๋ยว ไม่ทำแม่งแล้วสัตว์ <laughs> อะไรวะ เฮ้ยต้องทำ achievement ดิ ผมว่าผมอาจจะทำไปถึงจนเอ็นมังกรได้ซ้ำเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำ อ๋อ อะไรวะ ฮะ เดี๋ยวยังไม่ติดอีกเหรอ คืออะไรอ่ะ ไอ้กดผิดอีกอะ เดี๋ยว ทำไมมันมาอยู่ที่ getting wood วะ ที่จริงกูทิ้งไม้แล้วเอาใหม่ก็ได้เนี่ย โอ้กูต้องนั่งคราฟโต๊ะคราฟใหม่ไอ้บ้า สิปุ๊บผมก็ต้องนั่งคราฟอีเตอร์ใหม่ เชิบ โอเค เสร็จปุ๊บผมก็ต้องนั่งคราฟอีเตอร์มาอีกอันใหม่อีกที เพื่อได้ getting อันอัปเกรด อ่ะ เออ โอเคประสาท พอใจมึงยัง ฮะ เอ้ย โอ๊ย อุ้ย ตกใจ ตกใจนึกว่าหลุมอะไร ครับเดี๋ยวเราจะทำการไป ขุดไม้ <laughs> ไม่ใช่ขุดไม้ ขุด เขาเรียกแร่เหล็กครับ เราจะไปขุดแร่เหล็กกัน เลยนะครับ แล้วเราจะไปทักทาย หมูเขาช่องรสแท้กาแฟไทย โฮชิต โอเคครับ เกือบตกนะเมื่อกี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาถ่าน เพื่อความสุขกายสบายใจของชาวไทย และประชาชนนะผม โอ้ my god ถ่านมันเยอะเหลือเกิน จะเป็นเรื่องดีนะถ่านเยอะ เพราะถ่านเยอะเหล็กก็จะเยอะตามนะ <laughs> เป็นสเต็ปใครบอกวะ ผมพูดเล่นนะ ใครอย่าเอาไปเป็นบอกเป็นเทคนิคใครนะ เดี๋ยวจะผมถ้าบอกก็อย่าเอาชื่อผมไปอ้าง FIZOCKER บอกมาอะไรเงี้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปขุดเหล็กกันต่อนะผม เฮลเซีย เอ้ยอย่าตก นึกว่ามันขุดไม่ได้ป่ะ เดี๋ยวทำไมมัน สะท้อนแสงเงา เหลือเกิน เฮ้ยมีโคอยู่ข้างล่างครับ โคนี่ไม่ได้แปลว่าถ่านนะแปลว่าวัว <laughs> เอาไปเล่นมุกได้นะผมไม่ว่ากันเอาตุ๊กแกร้องมีเสียงตุ๊กแกก็ขออภัยนะตุ๊กแกแม่งร้องเฉย เฮ้ยอะไรอะ โค สวัสดีเขาช่องรสแท้กาแฟไทย มาเราจะฟาร์มเหล็กอย่างเดียวครับวันนี้ เหล็กก็เยอะ โหรวยรวย ตอนต้นมาแบบโคตรจะรวย โหรวยมากบอกเลย ผมขอโคหน่อยนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาขูดก่อนครับเพราะเราน่าจะตั้งภูมิลำเนาอยู่แถวนี้แหละ เหล็กข้างบนเราดูเหล็กข้างล่างก่อน โหแล้วนกห่าอะไรมาร้อง เหล็กโคตรจะเยอะบอกเลย สำหรับตอนต้นนะผม เผื่อบอกว่าเยอะหาอะไรวะกูหาได้วันๆเป็นร้อยก้อนอะไรเงี้ยก็เรื่องของมึงเด้อครับ <laughs> โอ้โหแล้วทำไมมึงมาอยู่ก้อนเดียวเนี่ย เดี๋ยว ผมได้ยินเสียงลาวาครับได้ยินไหมครับ โอ้โหมีเหล็กโอ้โหมีเหล็กเข้าไปอีกแม่ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำ ทอชเข้าไป เพื่อความสุขกายสบายใจของปวงประชาชน ลาวาตรงนี้แน่นอน สวัสดีค่ะ อย่าระเบิด โอเคครับจัดการหนึ่งศพ เด้มีลาวาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวทำไมเราเปิดมาเราเข้าถ้ำเลยวะชักจะ advance กันไปไหม โอ้เมื่อกี้ frame rate ตก โอ้ดูดิดูเหล็กสิ อะไรมันจะเยอะปานนี้ ปะลำปะเหลือ ใครหัวเราะอ่ะ เฮ้ยใครหัวเราะวะ เดี๋ยวเรา spawner เหรอ เชดเด ขุดเหล็กกันเลยกูไม่สนอะไรหรอก อย่าหัวเราะเยอะสิ มันเสียงหัวเราะมาจากทาง ซ้ายมือนะครับจากตรงนี้จากตอนนี้ กูไปดีกว่า <laughs> เสียงหัวเราะบ้าอะไรเนี่ย รู้สึกว่าหลอนตูดแปลกๆครับ ตรงนี้ไม่มีนะโอเคกูขุดเหล็กนี้ กลัวตายครับ ขี้เกียจเอามาเอาใหม่ กลัวแม่มดปลายาพิษใส่นี่แบบ หน้านี่จ่อย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเปิดมาเราเข้าถ้ำเลยเนี่ย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเอาเหล็กแถวนี้ให้หมดก่อนครับ เดี๋ยวให้ของเยอะๆก่อนเราค่อยมาประจนถ้ำต่อนะ จะข้ามมาเหรอเนี่ย Holy fucking cap shit จะยึดถิ่นนี้เป็นของเราก่อนที่มันจะข้ามมืด ทำไมเหมือนบางที frame rate ตกจังวันนี้ประหลาดนะครับ ปกติ frame rate ผมจะคงที่นะ แต่ก็ขออภัยนะครับมันก็น่าอยู่หรอกคอมก็ไม่ได้เทพมาก ยังเสอะมาถ่าย โอเคครับเรายึดพื้นที่ตรงนี้เป็นของเราได้แล้วผม โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรดี โอเคครับอย่างน้อยแล้วก็มีหมูเขาช่องครับ เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ทำไมตรงนี้มันมืดจังวะ ข้างบนเดี๋ยวค่อยไปเอาพรุ่งนี้เช้าครับผม เดี๋ยวจะเอาโคเก็บเวลนะครับ โหโคตรเยอะ เดี๋ยว มึงเจี๊ยบไปไหน เดี๋ยวเมโทรนี่ผมรู้สึกว่า แบบพวกเมโทรอะที่ผม cast ไว้อะผมอาจจะไม่ cast นะครับอาจจะไม่ cast ต่อรู้สึกว่า ไม่ค่อยสนใจในเรื่องเท่าไหร่ครับ กูไม่น่าซื้อมาเลยไอสัตว์ เดี๋ยวแม่งแตกกัดหน้าอย่างนี้เลยเหรอ กูตกใจนะเว้ย โอเคครับผม อ่ะ ตรงนู้นยังไม่ได้ขุดอีก อะไรมันจะเยอะปันนี้ปลาล่ำปลาเหลือท้ายหลาย สวัสดีเพื่อน เดี๋ยวเรามีเหล็กเหลือเยอะเราไปทำอะไรดีครับทำชุดสิครับรออะไร เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยว <laughs> ดู achievement ก่อน โอเคครับทำ furnace โอเค ไม่หนักหนาสาหัสเพราะยังไงก็ต้องทำ อยู่แล้วนะครับผม โอเค furnace is ready now ทำหาอะไรกูเนี่ย เอานี่มาเผา เราทำ2อันดีกว่า furnace โอเค โคยัดใส่ครับ แล้วก็ไป เอารูรสแท้กาแฟไทยมา โอเค ได้3อัน มีหมูกี่ตัวเนี่ย อย่าเพิ่งล่ามันเยอะครับ เผื่อเรา drop ได้แครอทอะไรเงี้ย drop จากซอมบี้ ถือว่าจะเป็นโชคดีอะ ถ้าเราฆ่าหมูก็โชคร้ายครับ GG นะครับ โชค GG เดี๋ยวคราฟดาบไว้ก่อน ผมจะไปสำรวจตรงนู้นเล่นหน่อย ระหว่างรอ โอเคครับ ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรไม่รู้ ผมรู้สึกหลอนเสียงหัวเราะแม่มดมากเลยอะ น่ากลัว ไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ หายไปแล้วครับ สงสัยมันรีสปอนหายไปแล้ว โอเค เราได้เหล็กมา จำนวนหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจทางโน้นกัน เดี๋ยวทางนี้ต่อสักนิดนึงดีกว่า ให้มันรู้ว่าเป็น spawner หรือเปล่า spawner แน่นอนแหละ spawner แน่นอนปะวะ เอาไอห่านถ้ำตัน <laughs> พวกเป็น spawner ไม่รู้ครับ ดูข้างล่างคิดว่าเป็น cobblestone Oh my god, the lava is too hot เดี๋ยว ทำไมมึงไม่ส่องแสงมาถึงตรงนี้วะ เอ้า แล้วเสียงแม่มดมาจากไหนอะ เพราะน่าเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นดังเจี้ยนเชื่อมแน่เลยครับ โอเค ทำไม frame rate ตกจังเลยอะ วันนี้ประหลาดมากครับ frame rate ตกเยอะมาก บอกเลย ทำไม frame rate ตกเนี้ย วันนี้มีปัญหาทางเทคนิคแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะ ขุดไปถึงตอนเช้าครับ แล้วดูว่าเราจะต่อหรือว่าเราจะตัดไปแค่นี้นะผม โอเค เดี๋ยวทางไหนแล้ววะ ทางนี้ใช่ไหม ใช่หรือไร อะไรวะ ทางไหนแล้ววะ ทางนู้น เออ ทางนู้นไอ้บ้า เดี๋ยว อันนี้อะไร แค่ อะไรเขาเรียกว่าเขาช่อง ไอ้นี่ ถ้ำช่อง ทำไมตรงนี้มันมืด มันมืดเหรอ มันมืด มืด มืด เดี๋ยวฝนตกด้วยเนี่ยนะ บ้า แบบ creeper กระโดดลงมาแล้วไม่ตายนี่กูเงือบอะ แล้วก็ระเบิดอัดหน้าอะไรเงี้ย ถ้ามี moment แบบนั้นนี่กูเลิก cast Minecraft ไปทันที <laughs> คงไม่น่าเป็นไปได้ โอเค เมื่อไหร่มันเช้าวะ ครับ แล้วก็หิวกันมามากแล้วครับผม ได้เหล็กเยอะมากอะตอนต้น วันแรกได้เหล็กประมาณ เกือบ60อัน โอ้ย27อันพอดี ค้าชุดเกราะพอดีเป๊ะเลยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 21 อัน 27 อันนี้พอดี <laughs> พูดมากลิ้นพันกันในบ้า โอ้ที่จริง24ครับ เกินด้วยซ้ำ โอเค งั้นเอาไปตักลาวาแล้วกัน โอเคครับผม แล้วเนื้อกูล่ะ โอเค งับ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  เสียงกินโคตรจะดัง เดี๋ยวลาวาเราจะรีบตักไปทำไมวะ รีบตักก็ดีอะ มันจะได้ปลอดภัยต่อชีวิตนะครับ แล้วเผื่อแบบเวลาต้องการใช้อย่างเงี้ย มันจะได้ใช้ได้เลย ไม่ต้องมารอถึงชาติหน้า โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องปักท็อตตรงนี้อีก วางไว้เลย วางรอ วางรอ ตรงนู้นอีก ความแน่ใจ โอ้ย โอ้ย อือหือ เดี๋ยว โดนแค่สะเก็ดตีนนี่มึงไหม้ทั้งตัวเลยเหรอ อะไรมันจะอีพิกปะนั้น เดี๋ยวจะลองสงสัยครับ เสียงหัวเราะมาจากทางไหน เฮ้เฮ้เฮ้ อะไรนะ ทำไมมันมีแต่แร่อะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวหัวเราะอย่างใกล้แล้วทำไม หรือว่าตอนแรกมันมีครับ แล้วผมออกห่างแล้วมันรีสปอนหายไป ก็เป็นได้นะครับผม Holy fucking crap เมื่อไหร่มันจะเช้าวะเนี่ย โหได้เหล็กเยอะมากอะบอกเลย เดี๋ยวเช้าแล้วเหรอ ยังมั้งเอาเช้าแล้วครับผม ก็ขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์จากกันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม <laughs> โอ้ยพูดมากลิ้นพันกันเฉยบ๊ายบายครับ